เหมือนมันมันจะเดินมาใกล้ๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เราต้อง ต้องออกห่างไปก่อนนะครับ
ใช่ครับออกห่าง
เอา
โอเคมันเดินไปแล้ว ปลอดภัย หายห่วง
ไม่ใช่จู่เจอตัวข้างหน้านอนแล้วลุกขึ้นมา
บักเซิร์
ก็เดิน
no วิ่งหนีอ่ะวิ่งยิงอ่ะ
<laughs>
ไปอ่ะดึบดึบดึบ เหมือนว่ายน้ำบนดินนะครับลองดูดีๆครับ
เออใช่เลยครับใช่เลย
<laughs>
บุ้มบุ้มบุ้ม
ว่ายน้ำบนดินครับ ตุ๋ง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  คุณจะมาทับผมทำไมครับคุณคิดอะไรกับผมมันเนี่ย
คุณนะครับผม เหม็นไหมครับ พูด
ว่า
หัวโลกครับ มันมีแก๊สในกระเพาะเยอะไปหน่อยอะ
ได้ข่าวว่า WarZ นี่ไม่คุณนี่ไม่ค่อยกินอะไรเลยนะ <laughs>
ไม่ไม่ได้เจออะไรคือไม่ค่อยเจอซอมบี้หรือไม่ค่อยเจอของ เออทั้งหมด
เห็นซอมบี้ไหมครับแต่ตอนนี้ผมไม่เห็นเลย ผมเห็นแต่ฝั่งซ้ายอะ
เฮ้ย ครับงั้นเรามาฝั่งขวาเยอะๆเลยดีกว่า
ตืดตืดตืด
เออ ข้างหน้า
ไหนเนี่ย มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว
เดี๋ยวมัน นาย มันเดินไปไม่ใช่เดินมาซอมบี้มาตั้งเป็นกาดของ ของเมืองปะ
ไม่รู้อะ แต่เราต้องเดินไป เอ้ยคานไปว่ายน้ำไปครับว่ายน้ำบนดิน
ไป ข้างหน้าผมเพราะผมเจอศพซอมบี้อยู่อะ
ให้ผมส่องไฟไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> เฮลมี มีของไหมครับ
ไป ไปห้องข้างหน้าเลยครับ ทาง
ขนาดอยู่ในห้องยังต้องคานนะคิดดู ระแวงขนาด มีของไหมครับ
ก็ของ ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
เราต้องไปห้องห้องด้านด้านข้างหน้าเราครับ
ถ้าข้างหน้านี่ออกจากห้องกันนะครับ
อ่าก็ไปห้องห้องที่อยู่ด้านด้านขวามือ
โอเคครับ
ผมด้วยครับว่า
รอด้วยครับ
ด้านซ้ายไม่มีซอมบี้ครับ
คนเดียวหัวหายครับ
ผมคนเพิ่งตายครับ คันที่อยู่ข้างในนี่แหละครับ
ครับงั้นลองเทสดูครับ
ซอมบี้ซอมบี้จะขึ้นได้ป่ะครับ
บ่า ใครจะไปเป็นเหยื่อครับ
เออผมแล้วกันครับผมไม่มีของ
คุณวิ่งมาแล้วไม่ได้มาตัวเดียวครับหลายตัวครับโดดเลยครับดึง
กำข้างหลังข้างหลังของเกิด ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาก็ได้ ตีเลยครับตีเลยครับ
อะไรซอมบี้ซอมบี้อะไรซอมบี้อะไร เออเออมีไฟฉายทำไมเออมีไฟฉาย
ไม่ใช่เวอร์ชันใหม่แก้บั๊กให้ซอมบี้ขึ้นได้ ซอมบี้
ร้องไห้เลยร้องไห้
ผมน่าจะมีของนะจะได้ช่วยคุณตีได้ เอ๊ะแต่ก็ดีแหละ
ใช่
คุณจะได้จะได้ไม่ต้อง ตีกันเอง เดี๋ยวเผลอไปดู
ใช่ครับ แต่ประเด็นคือเมื่อไหร่มันจะตาย
คุณต้องตีหัวครับ
แล้วไหนคือส่วนหัว
พยายามเล็งไปที่หัวครับ
ส่วนหัวหัวอยู่ไหน ไม่สนครับทุบไปเรื่อยๆจนกว่าจะตาย ตายไฮพีครับตายตัวหนึ่งครับ
ครับ เอ้ยเขาบอกว่าตีตัวแล้วมันไม่ตายมั้งครับผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
โอเคครับตายไปสองตัว
เยี่ยมครับ
สามตัวครับ ดูรอบๆดีครับมันมีอยู่รอบๆรถไหมหรือว่ามีแค่นี้
ไม่มีครับมีแค่นี้ครับ เดี๋ยวมาทางนี้ดีกว่าครับคุณไต่อ้าวไปไหนแล้ววะ
เอออยู่ข้างนอกครับ
เนาะ
แล้วคันนี้ก็ขึ้นได้นี่หว่า
เอาผมด้วย
มาเร็ว ไปบ้านหลังนู้นครับ
เรื่องครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ ว่าไงครับผมว่าแล้วคุณไต่ข้างหลังข้างหลัง
ลาลาโอ้โดนทุบโอ้บาลาฮะ อุ้ยเลือดไหล ตีคิดผิดแล้วตีท่านมิสเตอร์ทีอะตีมิสเตอร์ที คิดผิดคิดผิดแล้วอืม อืม อืมอืมอืม ตีมิสเตอร์ทีตีมิสเตอร์ที อืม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  อืม อืม เลือดไหลอ่ะป้องช่วยด้วยอ่ะ
ในหารครับ
อ่านะ เก็บ เก็บเลย ข้างในไหนอ่ะ
โทษครับ
โอเคครับไปเลยครับ
จะได้ยินเสียงมีซอมบี้ตามประมาณ
ผมของผมนี่มันอาจจะกระตุกนิดหนึ่ง
แล้วเราหา มันปรับครับแต่ไม่ใช่ตอนนี้
เฮ้ยของอะไรอ่ะ
อะไรป่าครับ เป็นอาหารครับ
โอเคครับ เอ้าของหาย
ข้างหลัง
เอาเหรอ
ครับผม ขึ้นรถคันที่ข้างนอกที่คุณโดนตบใช่ไหม
ครับครับ
ห้า จับไปครับเนี่ย
เอาไหมครับเริ่มเลยไหมครับ
ห้า ห้า
ครับ
ห้าครับ
ครับ
<laughs> คุณก็ต่อสี่ครับ
สี่ครับ
เราเดินมาเรื่อยๆเราจะเดินมาหาซอมบี้เองนะครับเนี่ย
ลาลา
สาม <laughs> คุณระวังโดนซอมบี้ตบด้านซ้ายมือ
ไม่รู้วิ่งแล้ว โอ้ป้องวิ่งเร็วกว่าผมอีก
ผมอยู่ใกล้กว่า